สวัสดีครับ สวัสดีกับไผ่โตโยต้าชัวร์อุบลอีกแล้วนะครับ เจอกับรถซิ่งคันนี้นะครับ สี ฟ้ามาใหม่นะครับ ISUZU 1.9 Z นะครับ ปี 61 นะครับ แล้วบอกว่าคันนี้นะครับ แต่งหมดหลักแสนนะครับ สีนะครับ อันนี้ชุดสีทำใหม่นะครับ ชุดสีทำใหม่เลย ฝากระโปรงนะครับ ให้ดูใกล้ๆนะครับ ฝากระโปรงเป็น Kevlar ลายใหม่นะครับ จะเป็นลาย เขาเรียกว่า ลายหมากรุกลายใหญ่นะครับ ให้อารมณ์ดุดัน สวยงามนะครับ มีเจาะเพื่อระบายอากาศนะครับ รับลมรับร้อนนะครับ ลมร้อนระบายความร้อนได้ดีขึ้นนะครับ ไฟหน้า ให้มาแบบใหม่เป็นโปรเจคเตอร์เลยนะครับ ตัดกับโครเมียมกระจังหน้าโครเมียมรับกันนะครับ ของ ISUZU สวยงามนะครับ ให้ไฟตัดหมอกมาเรียบร้อยนะครับ ไม่พูดอะไรเยอะมาเดี๋ยวพามาดูรอบคันเลยครับแม็กคันนี้นะครับแม็กให้มา18เลยนะครับ แม็กมา18มีน็อตให้น็อตสีมาให้แล้วเรียบร้อยนะครับ ตามสไตล์รถซิ่งนะครับ เดี๋ยวพามาดูรอบคันชุดสี อันนี้เป็นสีฟ้า เรียกว่าฟ้าน้ำทะเลนะครับ ให้อารมณ์ที่สวยงามไม่ซ้ำใครอย่างแน่นอน นะครับ แล้วก็ล้อหลังนะครับล้อหลังก็ ให้มาถึง18นิ้วนะครับ ยางมาเลยนะครับ265/35 R18 นะครับ เพื่อรับแรงมาแรงบิดที่เพิ่มขึ้นนะครับ มาดูด้านท้ายนะครับ ด้านท้ายอันนี้เราก็จัดทรงทำสีนะครับ จัดทรงโหลดเตี้ยมาแล้วเรียบร้อยนะครับ ไฟท้ายก็ให้สไตล์ ISUZU มาเลยนะครับ LED ไฟท้ายไฟถอย ครบนะครับ สวยงามนะครับ ไม่มีอะไรพูดเยอะเดี๋ยวพาไปดูข้างในกันเลยดีกว่า ครับ ISUZU นะครับ ให้ห้องโดยสารที่กว้างนะครับแคปเปิดได้แบบนี้เลยนะครับ สามารถผู้โดยสารข้างหลังนั่งสบายนะครับ เดี๋ยวนั่งข้างหลังให้ดู นะครับ นี่นะครับ แคประยะ ก็เรียกว่าให้ความโปร่งสบายนะครับ สวยงามตามสไตล์ ISUZU มาเลยนะครับ ให้ ค้ำหลังมาให้ด้วยนะครับ เป็นไทเทนะครับ สวยงามนะครับ ตามสไตล์รถซิ่งนะ แล้วก็นะครับให้วัดบูทมา1ตัวนะครับวัดบูทเทอร์โบนะครับ ภายในก็เดิมๆนะครับไม่ได้แต่งอะไรมากเรียกว่าคันนี้แต่งหล่อนะครับ เดี๋ยวพาฟังเสียงกัน นะครับ นี่ นะครับสวยงามไมล์คันนี้น้อยมากนะครับไมล์อยู่ 29,000 กิโลเองนะครับ นี่นะครับ ไมล์ 20,000 กิโลนะครับรถปี 61 นะครับคุณลูกค้าอารมณ์สวยงาม ครับสำหรับลูกค้าท่านไหนสนใจนะครับ ISUZU 1.9 Z นะครับปี 61 นะครับราคาอยู่ 500,000 กว่าบาทเท่านั้นนะครับฟรีดาวน์ค่าจัดค่าโอนค่าดำเนินการประกันภัยชั้น1นะครับและรับประกันเครื่องยนต์ให้1ปีหรือว่า 50,000 โลนะครับอย่าลืมนะครับฝากกดไลค์กดแชร์ช่อง Toyota ชัวร์อุบลราชธานีไว้ด้วยนะครับทั้งแฟนเพจแล้วก็ช่อง YouTube ของ Toyota ชัวร์อุบลราชธานีเรานะครับโอกาสหน้ามีอะไรนำเสนอดีๆเดี๋ยวไผ่จะมารีวิวอีกครั้งหนึ่งนะครับสำหรับลูกค้าท่านไหนที่สนใจก็ โทรติดต่อเบอร์ไผ่ได้ตามที่อยู่ข้างล่างนี้นะครับสำหรับวันนี้ไม่มีอะไรแล้วต้องขอตัวกล่าวคำว่าสวัสดีนะครับ